นะครับลูกปืนแตกกระจุยกระจายเลยครับเนี่ย ใช้ดีนะขอไอ้คอคอมไม่เสียด้วยนะ ลูกปืนแตกกระจุยกระจายเลย ไหม้กระจุยไหม้ จนถึงทองเหลืองทองแดงเลยเนี่ย ดูหน้าคลัตช์ครับไหม้ ลูกปืนแตกกระจาย มาสด้าสามให้มาสด้าสามอันนี้
เราหันไปไหนหันเอ็กที่ไหน
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ดับเครื่องเลยดับเครื่องเลย นี่ก็เปิดปิดแอร์ทดสอบเรียบร้อยแล้วครับ โอเคเรียบร้อยประกอบด้านล่างประกอบเสร็จเรียบร้อยครับอาจจะ ไม่ค่อยเรียบมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามัน นี่มาแล้ว แล้วก็ประกอบเข้าที่กระทางแล้ว ฝาล่าง มาสด้า
มาตรงนี้ลงหน่อย
ฝาล่างมาสด้า เอา
ตัวร้อนตัวร้อน